สวัสดีครับ อยากจะหารถกระบะมือสองแบบใช้งานได้เลย สมรรถนะดี ออปชั่นไม่ขี้เหร่ ปีไม่ลึก ที่สำคัญเน้นในเรื่องของความคุ้มค่า ซื้อช่วงนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลาที่สุด โดยเฉพาะโฉมขับ สี่ แบบ สี่ ประตู เพราะราคามือสองณปัจจุบันอยู่แค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้ายแดงเท่านั้น
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
โดยลุงมีรถกระบะที่น่าสนใจอยู่ หก รุ่น หนึ่ง Chevrolet Colorado High Country Storm สองจุดห้า Crew Cab สี่คูณสี่ Model Year สองพันสิบแปด รถดีสมรรถนะได้ที่ลาลงจากบ้านเราไปแล้ว เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดห้า ลิตร เราจะเรียกว่า Duramax เป็นแบบ สี่ สูบ double overhead camshaft สิบหก วาล์ว เทอร์โบแปรผัน วี จี ที พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด ราคาเปิดตัวตอนป้ายแดง หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคามือสองณปัจจุบันสามารถหาซื้อได้ตั้งแต่ สี่แสน จนถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท สอง Ford Ranger Double Cab สองจุดศูนย์ Bi Turbo Wildtrak สี่คูณสี่ สิบ สปีดครับ ของค่ายที่ให้เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ช่วยยกระดับมาตรฐานกระบะไทยให้สูงขึ้นครับ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เราจะเรียกว่า EcoBlue ที ดี ซี ไอ แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Twin Turbo หรือว่าเทอร์โบ สอง ลูก โดยลูกแรกจะทำในรอบต่ำ อีกลูกหนึ่งจะทำในรอบสูง ควบคุมด้วยวาล์วบายพาส พร้อมทั้งอินเตอร์คูลเลอร์ ให้พละกำลัง สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สิบ สปีด ซึ่งถือว่าให้มาเยอะที่สุดสำหรับในรถกลุ่มนี้แล้วครับ ราคามือหนึ่งตอนเปิดตัว หนึ่งล้านสองแสน แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคามือสองณปัจจุบัน ห้าแสนสามหมื่น จนถึง ห้าแสนหกหมื่น บาทครับ สาม Mazda BT ห้าสิบ Pro Double Cab สามจุดสอง ลิตร Model Year สองพันสิบแปด รถดีที่หน้าตาไม่โดน การตลาดไม่ค่อยเน้น จำนวนรถในบ้านเราเลยมีไม่เยอะ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สามจุดสอง ลิตร รหัส เอ็ม แซด อาร์ ซี ดี ห้า สูบเรียง Double Overhead Camshaft ยี่สิบ วาล์ว Direct Injection Common Rail Turbo Intercooler ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ ห้า สูบเครื่องแรกของในค่ายรถยนต์ Mazda ครับ ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด และมีเกียร์ธรรมดาให้ด้วยครับ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท แต่ราคามือสองณปัจจุบันครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน จนถึง สามแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าว้าวมาก สี่ MG Extender Double Cab Grand Cross สองจุดศูนย์ ลิตร โฟร์ Wheel Drive Model Year สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นค่ายรถกระบะน้องใหม่ล่าสุดในบ้านเรา อยู่ภายใต้สโลแกนใหญ่ยักษ์ ที่ยังต้องรอการพิสูจน์ว่ามีความทนทาน และในระยะยาวคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหน เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส สองศูนย์ ดี สี่ เอ็น แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว เทอร์โบลูกเดียวนะครับ ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด จุดเด่นของรถรุ่นนี้สำหรับลุงนะครับ ก็คือห้องโดยสารโดยเฉพาะแถว สอง มันมีขนาดใหญ่นั่งสบาย ใกล้เคียงกับ Mitsubishi Triton แต่โดยรวมลุงยังชอบแถวหลังของ Mitsubishi Triton มากกว่า ราคามือหนึ่งนะครับหนึ่งล้านกับสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น จนถึง สามแสนแปดหมื่น บาทครับ ห้า Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส แอล ที ดี เป็นแบบขับ สี่ นะครับ Navy โฟร์ Wheel Drive เกียร์ออโต้ Model Year สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นรถกระบะค่ายญี่ปุ่นที่ให้ออปชั่นมาดีครับ จุดเด่นก็คือห้องโดยสารแถว สอง ถือว่านั่งดีที่สุดในรถกลุ่มนี้ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร รหัส สี่ ดี ห้า หก แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Common Rail เทอร์โบแปรผัน ดี ไอ ดี พละกำลังสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ห้า สปีด ราคามือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนแปดหมื่น จนถึง หกแสนสามหมื่น บาทครับ หก Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย วี แอล สองจุดห้า ลิตร โฟร์ Wheel Drive เป็นรถกระบะค่ายญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการบรรทุกหนักนะครับ แต่เรื่องการซ่อมไว้ใจอู่ ส่วนศูนย์บริการเอาไว้ซื้ออะไหล่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดห้า ลิตร เรียกว่า ดี ดี ที ไอ แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Common Rail เทอร์โบแปรผัน วี จี เอส ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ เจ็ด สปีด โดยส่วนตัวลุงชอบเครื่องรุ่นนี้มากครับ เวลาที่ขับจริงเนี่ยไม่มีอาการ turbo lag นะครับ และรอบที่ขับสนุกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน รอบขึ้นไป ราคามือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ราคามือสองณปัจจุบันหาซื้อได้ที่ สี่แสน จนถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ราคารถทั้ง หก รุ่นนี้นี่คือราคาในปัจจุบันครับ แต่ถ้าเป็นราคาในลานประมูลจะถูกลงกว่านี้อีก เพราะช่วงนี้เต็นท์ไม่ค่อยอยากซื้อเข้า เนื่องจากว่าที่มีอยู่ก็ยังขายออกยาก จึงถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของคนที่จะหารถมาใช้งานครับ แต่ในระยะยาวก็เสี่ยงในเรื่องของการซ่อมบำรุงและราคาขายต่อ ถ้าใครไม่กลัวลุงแนะนำให้ลองหามาใช้งาน รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ